เทคนิคใช้ Kalodata สำหรับนายหน้า TikTok เพื่อเพิ่มโอกาสการสร้างรายได้แบบนายหน้าบนช่อง TikTok ของคุณ อย่างถ้าเรารู้เทรนด์สินค้าก่อน สินค้าตัวไหนที่ขายดีในช่วงนี้แบบสดๆ ใหม่ๆ ใน เจ็ด วันที่ผ่านมา เราก็สามารถเพิ่มเข้ามาขายได้ก่อนใคร เข้าเว็บไซต์ Kalodata ด้วยมือถือได้เลย จากนั้นกดที่แถบสินค้าด้านบนตรงนี้ เลือก เจ็ด วันที่ผ่านมา ระบบจะเรียงลำดับตามรายได้มากไปน้อย ในที่นี้เราจะเลือกสินค้าขายดีลำดับที่ หนึ่ง จากนั้นเข้าไปที่แอป TikTok กดที่ตะกร้าสินค้า เลือก TikTok Shop Creator Center กดที่สินค้าพิมพ์ค้นหาสินค้าที่เราต้องการ แอร์ติดผนังที่เราดูมาค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ สองร้อยห้าบาทสี่สิบสี่ สตางค์ กดเพิ่มได้เลย สินค้าก็จะมาโชว์ที่ช่อง TikTok ของเรา เราสามารถนำสินค้านี้ไปโปรโมทได้เลย หากมีคนกดซื้อเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่น สองร้อยห้าบาทสี่สิบสี่ สตางค์ และสินค้าแต่ละตัวค่าคอมมิชชั่นไม่เท่ากัน สำคัญคือการเลือกสินค้าที่มีโอกาสขายได้ โดยเข้าไปดูข้อมูลหลังบ้านได้ที่เว็บไซต์ Kalodata หรือเลือกสินค้าที่เราคุ้นเคยก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจซื้อได้อีก และตอนนี้เว็บไซต์ Kalodata มีใช้งานฟรี เจ็ดวัน และไม่ต้องกังวลว่าจะใช้งานไม่เป็น เพราะมีคู่มือการใช้งานให้สำหรับคนที่ต้องการใช้แบบพรีเมียมใช้ครบทุกมุมมองของ Kalodata สมัครใส่โค้ดส่วนลดครูชา และจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ